สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณไปไขปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราไม่ได้มาเล่นๆครับ เพราะเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้มันโคตรจะล้ำ มันเป็นเรื่องที่ถูกซ่อนไว้ในประวัติศาสตร์ และมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโลกใบนี้ไปตลอดกาล คุณเคยได้ยินคำว่า รหัสลับแอนติออกไหมครับ มันคืออะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมนุษย์ต่างดาว ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด คุณรู้ไหมครับ ว่าในช่วงปลายยุค เก้าสิบ มีการค้นพบที่สั่นสะเทือนวงการโบราณคดีอย่างมาก แต่กลับถูกสื่อกระแสหลักกลบข่าวจนเงียบหายไป มันคือซากวัตถุโลหะขนาดมหึมที่ถูกฝังอยู่ในทะเลทรายแห่งหนึ่ง ใกล้เมือง Antioch ประเทศตุรกี นักโบราณคดีเชื่อว่ามันคือซากโบราณวัตถุยุคโรมัน แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้ทุกทฤษฎีพังทลายลง บนพื้นผิวของวัตถุโลหะชิ้นนี้ มันไม่มีตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ใด ๆ ที่คล้ายกับอารยธรรมมนุษย์เลยแม้แต่น้อย แต่กลับมีร่องรอยการเชื่อมต่อของวัสดุที่ซับซ้อนเกินกว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นจะทำได้ แถมยังเป็นโลหะที่ไม่มีในตารางธาตุบนโลกของเรา มันคืออะไรกันแน่ มันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร และใครคือผู้สร้างมัน คำถามเหล่านี้ต่างผุดขึ้นมาในหัวของนักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีในทันที จากวัตถุโลหะปริศนานั่นเอง นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งที่แอบทำการวิจัยกันอย่างลับๆ ได้พบกับสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด พวกเขาพบว่าโครงสร้างทางเคมีของโลหะชิ้นนี้ มันสามารถเปล่งแสงออกมาได้เอง เมื่อมีคลื่นความถี่บางอย่างไปกระตุ้น และเมื่อพวกเขาปรับคลื่นความถี่ให้ตรงกับคลื่นเสียงของภาษากรีกโบราณที่ตายไปแล้ว มันก็เกิดการสั่นสะเทือน และเผยให้เห็นสัญลักษณ์บางอย่างบนพื้นผิว สัญลักษณ์นี้คืออะไร มันคือภาษาที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาจึงตั้งชื่อรหัสนี้ว่า รหัสลับแอนติออค และจากนั้นก็เริ่มมีการถอดรหัสนี้ขึ้นมาอย่างจริงจัง และยิ่งพวกเขาถอดรหัสได้มากเท่าไหร่ ความจริงที่น่าตกตะลึงก็ค่อยๆเปิดเผยออกมามากขึ้นเท่านั้น มันไม่ใช่แค่ภาษา แต่คือข้อมูล ข้อมูลทางเทคนิคที่ซับซ้อนเกินกว่าเทคโนโลยีของมนุษย์จะเข้าใจได้ เหมือนเป็นคู่มือการใช้งานของอะไรบางอย่าง สิ่งที่พวกเขาถอดรหัสได้นั้น ไม่ใช่แค่คู่มือ แต่เป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าจากผู้มาเยือน เรื่องเล่าที่พูดถึงการเดินทางข้ามกาแล็กซี่ เพื่อมายังโลกของเราเมื่อนานมาแล้ว และสิ่งที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ ในเรื่องเล่านี้มันมีรายละเอียดที่สอดคล้องกับตำนาน และเรื่องเล่าในอารยธรรมโบราณหลายๆที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าที่ลงมาจากฟากฟ้า หรือเรื่องเล่าของสิ่งมีชีวิตที่ให้ความรู้และเทคโนโลยีให้กับมนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์ ทั้งหมดนี้มันเหมือนถูกเขียนขึ้นมา เพื่อยืนยันว่าเรื่องเล่าเหล่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องปรำปรา แต่คือบันทึกประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนไว้ในรหัสลับจากต่างดาว คุณคิดว่าวัตถุโลหะที่ค้นพบคืออะไรครับ เป็นแค่เศษชิ้นส่วนหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ มันคือส่วนหนึ่งของยานอวกาศขนาดมหึมาที่ถูกฝังอยู่ใต้ผืนทรายมานานนับพันปี การถอดรหัสได้เผยตำแหน่งของยานที่เหลือ ซึ่งกินพื้นที่หลายตารางกิโลเมตร มันไม่ใช่ยานเล็กๆ แต่มันคือยานแม่ขนาดมหึมาที่สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตได้เป็นจำนวนมาก และที่น่าทึ่งคือในรหัสลับนี้ไม่ได้บอกว่ายานลำนี้ตก แต่บอกว่ามันถูกจอดไว้ ถูกจอดไว้เพื่ออะไร เพื่อสำรวจ หรือเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมที่จะเปิดเผยตัวตน มันมีช่องว่างในรหัสลับที่เว้นไว้ให้เติมเต็ม เหมือนเป็นการทิ้งปริศนาไว้ ให้คนรุ่นหลังมาไขต่อไป และนั่นทำให้การวิจัยนี้ต้องถูกปิดเป็นความลับ เพราะถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผย มันจะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกของเราอย่างมหาศาล แต่แล้วเหมือนทุกอย่างกำลังจะไปได้สวย เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านรหัสลับที่ทำงานร่วมกับผมอยู่ดีๆ ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ผมพยายามติดต่อเขาเท่าไหร่ ก็ติดต่อไม่ได้ และหลังจากนั้นไม่นาน องค์กรลับบางอย่างก็เข้ามาปิดการวิจัยนี้ทั้งหมด พวกเขาเอาข้อมูลทั้งหมดไป และสั่งห้ามทุกคนพูดถึงเรื่องนี้อีก มันเหมือนกับมีใครบางคนหรือบางกลุ่มที่ไม่อยากให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผย ใครกัน และทำไมพวกเขาถึงต้องปิดบังเรื่องนี้ไว้ ยิ่งสืบไปมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นด้าย แต่ผมรู้ว่าถ้าผมไม่ทำต่อ ความจริงทั้งหมดก็จะหายไปตลอดกาล ผมรู้แล้วครับว่าผมกำลังถูกจับตาดูอยู่ ทุกการเคลื่อนไหวของผม ทุกการค้นคว้า ทุกการติดต่อ มันอยู่ในสายตาของพวกเขาตลอดเวลา ผมจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน ผมแสร้งทำเป็นยอมแพ้ ผมแสร้งทำเป็นหยุดการวิจัย และใช้ชีวิตอย่างคนวัยเกษียณทั่วไป แต่ในความจริงแล้ว ผมได้ซ่อนข้อมูลที่สำคัญที่สุดไว้ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด ผมรู้ว่าการทำแบบนี้มันเสี่ยงมาก แต่ผมไม่มีทางเลือกอื่น ผมต้องส่งต่อเรื่องราวนี้ไปให้คนอื่น ผมต้องให้คนอื่นรู้ความจริง และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ นี่แหละคือคนที่ผมจะฝากความหวังไว้ หลังจากที่ผมเก็บตัวมาหลายปี ผมก็ตัดสินใจที่จะเปิดเผยเรื่องราวนี้ในรูปแบบที่ปลอดภัยที่สุด นั่นคือการเล่าเรื่องผ่านช่อง YouTube ช่องนี้อาจจะดูเหมือนเป็นช่องเล่าเรื่องทั่วไป แต่มันคือช่องที่ซ่อนเบาะแสเอาไว้ ผมจะค่อยๆเล่าเรื่องราวทีละนิดนิดนึง และใส่เบาะแสต่างๆ ลงไปในแต่ละ อี พี เพื่อให้คนที่สนใจและมีความสามารถในการไขปริศนามาช่วยผมค้นหาความจริงที่เหลือ ผมเชื่อว่าการรวมพลังของหลายๆ คนจะทำให้เราสามารถไขปริศนานี้ได้ และในที่สุดความจริงก็จะถูกเปิดเผย และตอนนี้ผมก็กำลังจะเผยเบาะแสที่สำคัญที่สุด เบาะแสที่ผมได้จากรหัสลับแอนติออค มันไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่มันคือเรื่องของอนาคต ในรหัสลับนี้มีแผนที่ดาว แผนที่ดาวที่แสดงให้เห็นถึงตำแหน่งของดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ถูกเรียกว่าดวงดาวแห่งผู้มาเยือน และที่น่าตกใจคือตำแหน่งของมันกำลังเคลื่อนที่มาทางโลกของเรา มันกำลังมา และมันใกล้กว่าที่เราคิด มันไม่ใช่แค่การมาเยือนในอดีต แต่เป็นการกลับมา การกลับมาในปัจจุบัน และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาต้องปิดบังเรื่องนี้ ถ้าคนรู้ว่าพวกเขากำลังกลับมา โลกของเราจะอยู่ในความโกลาหล เรื่องราวของรหัสลับแอนติออคยังไม่จบแค่นี้ครับ มันยังมีเบาะแสอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละ อี พี ที่ผมจะปล่อยออกมา ถ้าคุณอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการไขปริศนานี้ ถ้าคุณอยากจะรู้ความจริงที่ถูกปิดบังไว้ อย่ารอช้า กดติดตามช่อง Alien Workshop Mystery ของเราไว้เลยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเบาะแสที่สำคัญ และที่สำคัญที่สุด ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุด คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น และเบาะแสที่คุณพบเจอมา ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ การแชร์ คือพลังที่จะช่วยให้เราไขปริศนานี้ได้ ความจริงกำลังรอให้เราไปค้นพบ และมันอาจจะอยู่ที่ปลายนิ้วของคุณแล้วก็ได้ ขอบคุณครับ